ค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาราศีกันกันนะคะในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะก็น่าสนใจอย่างยิ่งเลยดาวพระเกตุนะสถิตอยู่ที่ราศีตุลนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งเร้นลับมาสู่เจ้าชะตาและวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยท่านมากุมลัคนาแล้วชาวราศีกันลัคนาราศีกันจะเป็นคนมีองค์แล้วนะคะบอกหวยแม่นอีกต่างหากนะคอยถามดีๆนะหลังวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย หรือมีโอกาสได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเก่าของโบราณของมีค่ามาสู่เจ้าชะตาโดยเฉพาะดาวพระฤหัสบดีแล้วก็ดาวพระศุกร์เล็งด้วย ได้ของสวยได้ของมีค่ามีบารมีอย่างยิ่งมาสู่เจ้าชะตาเลยเก้าห้าหกทีเดียวเลยนะคะถึงอย่างไรก็ดีในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ของชาวราศีกันลัคนาราศีกันและทุกๆราศีด้วยนะคะเพราะดาวใหญ่เริ่มย้ายเรือนนะคะเริ่มจากเลยดาวพระเสาร์เลยนะคะก็เริ่มย้ายจากราศีมังกรขึ้นสู่ราศีกุมในวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกจากรวิภูมะทั้งโสราปัญจแกรคณาพุธเก้าจันทร์กับชีวาเป็นแปดสุขเจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดรแม้จะร้อนได้ยังไงนะมาในรอบสามสิบปีนำทรัพย์สินเงินทองสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์นะไม่ว่าจะเป็นแก้วแหวนเงินทองก็ได้ด้วยนะเพราะเป็นทรัพย์ในดินนะคะมาสู่เจ้าชะตาเนี่ยก็อาจจะมีความทุกข์ใจหรือสิทธิการครอบครองที่ไม่เต็มร้อยก็ได้อาจจะเป็นปัญหาเกิดขึ้นนะหรือการแบ่งสมบัติที่ไม่ลงตัวอย่างนี้เลยนะและดาวพระเสาร์เนี่ยท่านยกย้ายในวันที่หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะก็พ้นทุกข์พ้นร้อน พ้นจากดวงพินทุบาท แต่ก็ในรอบสามสิบปีมาแล้วมาบ้านเพื่อนเก่าเพื่อนเกลอ ในเรือนอรินะคะแต่ดาวพระราหูเนี่ยสถิตอยู่ในเรือนมรณะกุมกับดาวพระมฤตยูซึ่งเป็นเจ้าเรือนราศีกุมเพราะฉะนั้นจะเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินที่เป็นของเก่ามรดกเนี่ยนะหรือเงินประกันต่างๆนะก็จะมาเกี่ยวข้องแต่ก็มาในเรื่องของการให้คุณแก่เจ้าชะตาเพราะดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินเรือนที่นำหน้าเจ้าชะตาเนี่ยสถิตอยู่ในตำแหน่งมหาอุดกุมกับดาวพระพฤหัสบดี ที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเล็งลัคนาเล็งก็เหมือนกุมเลยร้อยเปอร์เซ็นต์นะเนี่ยแสดงว่าเก้าห้าหกเนี่ยกุมลัคนาเลย เพราะฉะนั้นความดีงามเนี่ยเกิดขึ้นแหละในเรื่องของการได้ทรัพย์สินได้มรดกดาวพระเสาร์ในเรือนอริ พระเสาร์เป็นหกได้ลาภใหญ่ก็ต้องใจอันสำราญ งดงามยิ่งนะ จะเปลี่ยนของเก่าให้เป็นของใหม่ยังได้เลย แล้ววันที่ แปด มีนาคมดาวพระมฤตยูก็ไปสถิตที่ราศีพฤษภในเรือนสุภะมีโอกาสเดินทางไกล ดาวพระอังคารเนี่ยมาจากเรือนมรณะ แต่ก็หนีแล้ววันที่ สิบสอง มีนาคมนี้มาที่ราศีมิถุนเป็นลมในเรือนลม โดยที่การตั้งรับของดาวพระพุธในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมได้ยกย้ายจากราศีกุมมาสู่ราศีมีน สีโงลักเล็งลัคนาไม่ดีคราวนี้ไม่รู้จะไปดีคราวไหน แม้จะได้ตำแหน่งประเกษตรและตำแหน่งนิจก็ตาม แต่ความอ่อนแอนั้นไม่ได้ลดน้อยถอยลงเลย เนื่องจากกุมกับดาวพระพฤหัสบดีและกุมกับดาวพระศุกร์ น้ำในเรือนน้ำ งดงามแน่นอน แต่ความดีงามอันนี้จะชัดเจนและก่อนวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพราะดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยจะยกย้ายไปเรือนมรณะ ในวันที่ สิบเก้า เมษายนนะ ไปกุมกับดาวพระราหู แม้ว่าจะได้ตำแหน่งเทวีโชคของดาวพระราหู ได้ตำแหน่งราชาโชคของดาวพระพฤหัสบดีที่ยกย้ายมาก็แล้วแต่ความขัดแย้งย่อมเกิดขึ้นแน่นอน แต่นั่นก็เป็นหลังวันที่ สิบเก้า เมษายน แต่วันที่ สิบห้า มีนาคมเนี่ยดาวพระศุกร์ยกย้ายมาที่ราศีเมษ ดาวพระอาทิตย์ในวันที่ สิบห้า ก็ยกย้ายมาที่ราศีมีน วินาศเล็งลัคนาเป็นไฟในเรือนน้ำ ดาวการเงินก็มาสถิตกุมกับดาวอริอีกนะคะ และดาวพระศุกร์มาก็นำเอาดาวพระมฤตยูมาด้วย เพราะดาวพระมฤตยูสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระศุกร์ความวุ่นวายเนี่ยเกิดขึ้นแหละ หลังจากที่ดาวพระศุกร์นี้ยกย้ายมากุมกับดาวพระราหูเป็นน้ำในเรือนไฟ และเดี๋ยวปลายเดือนเนี่ยวันที่ สามสิบ มีนาดาวพระพุธมาอีกเนี่ย โอ้ น้ำในเรือนไฟแม้ว่าจะมากด้วยเสน่หาอาวรณ์อาลัยหลงไหลเนี่ยนะ แต่ก็จะมีปัญหาเกิดขึ้น ความรักที่มืดมิด การเงินที่มืดมิด อาจจะเกิดขึ้นก็ได้ หรือการตัดสินใจที่ยากลำบากเกิดขึ้นแต่เรายังมีดาวพระพฤหัสบดีที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเล็งลัคนาอยู่ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่แม้ว่ารอบตัวจะยุ่งยาก แต่เราก็ยังมีดาวพระพฤหัสบดีช่วยเหลืออยู่หลังวันที่ สิบเก้า เมษายนจะสับสนวุ่นวายมากเลยนะคะ คิดอ่านไม่ออก คิดอย่างเป็นอย่าง พูดอย่างเป็นอย่างอย่างนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ อาจจะเกิดขึ้นแต่ดาวพระเสาร์มาอยู่นี่แล้วนะ พระเสาร์เป็นหกได้ลาภใหญ่ก็ต้องใจอันสำราญเรือนเบียนดาวนะคะ ถึงอย่างไรก็ดีในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือว่ายังเป็นเดือนแห่งความโชคดีของชาวราศีกันลัคนาราศีกัน ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักคู่ครอง การเรียนการศึกษาหรือที่ป่วยที่ไข้ก็มีโอกาสเจอยาดีหมอดีรักษาหายได้ในที่สุด แล้วก็มีโชคลาภอย่างปาฏิหาริย์เกิดขึ้นด้วยนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีกันลัคนาราศีกันและทุกๆท่านโชคดีกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ